สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับช่องเอื้องสตอรี่ อีกแล้วค่ะมื้อนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาค่ะพี่น้อง อันนี้เรามาขายของอยู่หนองคายนะคะ โอ้ยอยากสิบอกว่าพี่น้องค่ะเมิดมื้อเมิดเว็นฮ้อนเอาหลาย แต่ว่าฝนบ่ตก หลังจากเราเก็บของเรียบร้อย ฝนก็ตกมาเลยค่ะ แต่เบิ่งท่าที่แล้ว เบิ่งท่าทางแล้วสงสัยสิตกก่อนล่ะค่ะ แต่ว่ามันบ่ฮอดตลาดนัดแหมจ้ะ นี่ออกมาจากตลาดนัดนี่ ถือว่า โอ้ งงคือกัน อัศจรรย์จริงๆ ขอพรจากหลวงพ่อพระไสยบอกว่าอย่าตกเด้อมื้อนี้ขอให้ขายดิบขายดี ขอให้ขายเบิดขายเกลี้ยง ขายเกลี้ยงอีหลีค่ะพี่น้อง พี่น้องฝั่งซ้ายก็มาหลายมื้อนี้ค่ะ พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว มาหลายคักอังคัก ว่าสิถ่ายคลิปช่วงลูกค้ามาหลายๆ คนมาหลายๆ พี่น้องมาหลายๆ บ่มีเวลาเลยค่ะ แต่ก็ดีใจอยู่ เห็นเขาว่าพายุสิฮอด วันที่เท่าไหร่ วันที่ 18 นี่แหละค่ะ แต่ว่าเทิงขายเทิง โอ้ย ลุ้น ลุ้นนำว่าฝนสิตกบ่ แต่ก็บ่ตกค่ะพี่น้อง เบิ่ง ขี่รถออกมาจากตลาดฝนตก นี่แสดงว่าฮอยตกเก่าอยู่แล้ว แล้วก็มาตกเพิ่มอีกทีหลัง ดีใจเด้ ขาย ถือว่าขายเบิดเลยค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่ง ฝนตก ตกแสดงว่าตกคักอยู่ทางพี้ ตกแฮงอยู่ แต่ว่าบ่น่าเชื่อว่าตลาดนัดเฮาฝนบ่ตก ปังคักมื้อนี้ค่ะ มีเท่าใดก็ขายเกลี้ยงขายหมด ขอบคุณพี่น้องฝั่งซ้าย ขอบคุณพี่น้องฝั่งไทยเฮา พี่น้องหนองคายเด้อจ้าที่มาอุดหนุนกับข้าวอยู่ร้าน เพราะว่าเฮาเฮ็ดขึ้นใหม่ๆ สดๆ เลยค่ะ บ่ได้เฮ็ดมาจากบ้าน มาผัดอยู่ร้านเลยจ้า กับข้าว ข้าวกะหุงมาจากบ้านอยู่ค่ะ บางส่วนสองหม้อ แล้วก็มาหุงเอาอยู่ตลาดนัดอีก ถือว่าโอเคเลยแหละจ้ะมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ฮู้ว่าอยู่บ้านมันสิตกแฮงปานใด หรือว่าอยู่พี่น้องอยู่ทางใดฝนตกแหน่บ่จ้า เม้นมาแหน่เด้อ ตกคักตกแน่ อันนี้เฮาก็เพิ่งออก นี่ค่ะ เฮากำลังออกจากตลาดนัดหนองคาย บนทางรถไฟเด้อค่ะพี่น้อง ทางไปด่าน ทางสิข้ามไปฝั่งละฝั่งประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวล่ะค่ะ ตลาดนัดเป็นตลาดนัดทุกวันอาทิตย์นะคะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเล่นนำกันได้เด้อค่ะเด้อแวะมาอุดหนุนก็ได้จ้าพ่อแม่พี่น้องหรือหมู่เพื่อนเพื่อนๆแต่ละคนพี่ๆแต่ละคนผ่านไปผ่านมาแวะได้นะคะมื้อวานนี้ก็บ่ตกเลยเนาะมื้อวานก็บ่ตกมื้อนี้ก็บ่ตก ถือว่าโอเคเลยค่ะ แต่ว่าส่วนอื่นผัดตกนั่นจ้ะช่วงนี้ก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ทยอยเก็บกลับ แต่บางคนเขาเจ้าก็เก็บกลับแต่เว็นเพราะว่าร้านเพิ่นร้านน้อยเนาะร้านเฮาก็จะเป็น ประมาณอยู่ร้านนี่ก็6 เมตรจ้ะเพื่อสิเก็บแล้ว ว่าแม่นฮ้านหมอลำมาโลด <laughs> เพื่อสิเมี้ยนเพื่อสิล้างแล้วนี่พี่น้องตกแฮงจ้ะเอาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เป็นหยังแฮงบ่โอ้ยตายฮะ
ลืมร้องเพลงนะ
โอ้ยขับระมัดระวังหน่อยเด้อค่ะพี่น้องฝนก็เริ่มตกแฮงแล้วตกแฮงอีหลีเลยพี่น้อง เริ่มมองสิบ่เห็นทางแล้วบัดนี้โอ้ยค่อยๆตกหนักคักโอ้ยเอาอีกแล้วตกแฮงมองบ่เห็นทางแล้วบัดนี้ค่อยๆไปเด้อบ่ต้องไปแฮงเด้อฮะโอ้แฮงคักพี่น้องเอ้ยโชคดีอีหลีจ้ะโชคดีที่ว่าเราเก็บทันแต่ว่าซั่นก็เปียกมาลอกปอกแปกว่าแม่นไก่ตกน้ำพู้นแหล้วที่จั่งเราเจอมื้อวันพฤหัสนะพี่น้อง โอ้ยเขียนว่าท่วมแจ้งมันก็ตกโพดตกโพถือว่าโชคดีโชคดีหนักหนักอีหลีเบิ่งพี่น้อง ขนาดรถข้างหน้ายังมองแทบจะบ่เห็นค่ะบ่มีไฟ ค่อยๆไป ส่วนมากขากลับนี่จะเป็น รถพ่อค้าแม่ค้านะคะนี่ ส่วนมากก็จะเป็นโซนอุดรละจ้าหลาย ดีๆ ระวังเด้อมอไซค์เขา กลับ มอไซค์เขาก็ไปแฮงบ่ได้ จะเป็นมอเตอร์ไซค์ ก็ระมัดระวังหน่อยเด้อค่ะ มีสิทธิ์มื่นได้ มีสิทธิ์ลื่นได้ พี่น้องจ๋าหลุดออกมาจาก หนองคาย ฟ้าก็ยังมืดอยู่คือเก่าค่ะ แต่ว่า บ่มีฝนเสย โอ้ อันนี้ก็แปลกอีกแล้ว หลังจากว่าหันตกคักตกแน่ <laughs> บ่น่าเชื่อเลย ฟ้าเดียวกันแต่ว่าเป็นคนละอย่างเลยบาดเนี่ย ทางนี้ผัดบ่มีฝนจักเม็ด โอ้ย น้องเงิดคือกันล่ะจ้านี่ อากาศแต่ดีแต่ว่าฟ้าก็เบิ่ง มืดตึ๊บคือกันล่ะค่ะนี่ บ่แน่นะ คืนนี้อาจสิตกแฮงก็ได้ เฮากำลังเดินทางกลับนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมเอื้องสตอรี่ เป็นกำลังใจให้เอื้องสตอรี่นำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ